อุ้ยดูเหลาหูเขาทำ ดู โอ้โหโอ้โหจุ่มน้ำมาแล้ว โอ้ยทักนิดเดียวยกหัวขึ้นเลย หัวจุ่มน้ำไปนานเลยอ่ะ กินน้ำเก่งมากเว้ยกินเหมือนเหลาหูเขาดีลูกเห็นไหมเหลาหูเขากินน้ำอ่ะ แม่ไปกินน้ำเหมือนเหลาหูแม่จะได้ไม่ต้องอุ้มเราไปแช่น้ำ เฮ้ย เหลาหูเขาเก่งนะเนี่ยเขา มุดกินน้ำเองได้เนี่ย น่ะ น่ะก้มกินน้ำอีกแล้ว เฮ้ยกินเหมือนเราหูมั่งสิลูกเราอะตัวหนักแม่อุ้มไม่ไหวละ เราหูเก่งมากเลยลูก แล้วชอบมาก้มกินน้ำในอ่างเนี่ย เก่งมากเลยครับลูกชายนะนะ ทำไมพี่เว่ยไม่ทำเหมือนเรามั่งไงนะ พี่เว่ยพี่เยี่ยพี่มู่ไม่ทำเหมือนเราเลยจะได้ไม่ต้องอุ้มเนาะ เนาะ อืมมีเหล่าหัวรู้เรื่องนี่เนี่ย อ่ะ กินน้ำเสร็จแล้วมากินข้าวต่อลูก กินน้ำเสร็จแล้วกินข้าวต่อ กินข้าวต่อ เฮ้ยไม่กินแล้วอย่าเหยียบ เหยียบแล้วก็เขี่ยออก อะไรคะ ไปให้เว้ยกินดีกว่าเว้ยชอบกินอัญชัน ช่วงนี้ฝนตกอัญชันออกเยอะ มานี่มากินอัญชันเร็วๆนี่แม่เก็บอัญชันให้ ฝนตกบ่อยแล้วอัญชันเนี่ยออกเยอะ มามามากินอัญชันกับแม่มา นี่ มาเร็ว มา อืม ห้ามงับมือแม่นะ อืม อ่ะ อืม ไม่ต้องไปพังคอกลูกอืม อ่ะ มาดูดิ มีไหม หมดแล้วลูกมันหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ได้วันละกำ ได้วันละกำวันละกำอ่ะอ่ะใบมัน กินใบ มันออกดอกวันละกำ เยียไม่อยู่ไม่มีใครแย่งกินนะไม่กินวันละกำ เดี๋ยวแม่เด็ดอยู่ คอยแป๊บนึงเออ เออ เออ ฝนจะมาแล้วลูกอ่ะ ฝนจะมาแล้วมืดมาแล้ว เดี๋ยว นี่ อ่ะ อือ อืม